แห่แชร์สนั่น ไม่นึกว่าจะได้เห็น เผยนาทีน้องปีใหม่ วิ่งเล่นกับพ่อสงกรานต์พร้อมกับหนุ่มคนนี้ เข้ากันได้ดีมาก เรียกว่าก็ต้องเริ่มต้นทำงานและดำเนินชีวิตต่อกันไป ภายหลังที่นนกุลชานนท์ได้ร่วมงานของคุณพ่อของแอฟ ทักษอรตลอดหลายวันที่ผ่านมา ซึ่งเชื่อแน่ว่าทุกคนในวงการหรือทุกคนที่รู้จักแอฟต่างก็เป็นกำลังใจให้เธอทั้งนั้น ล่าสุดนนกุลชานนท์อัปเดตภาพชุดใหม่เคลื่อนไหวเป็นภาพน่ารักน่ารักแอบเหงาเหงาพร้อมบรรยายว่าชีวิตมันขมดื่มนมละกัน คาดว่าเป็นการให้กำลังใจตนเองไปด้วย ทั้งนี้ใน ติ๊กต็อก แฟนคลับของแอฟ ทักษอร นนกุลได้ลงคลิปน้องปีใหม่เล่นเพลิดเพลินกับคุณพ่อสงกรานต์แล้วก็มาวิ่งเล่นกับนนกุลสนุกสนาน ทำให้บรรยากาศที่วัดที่ผ่านมาคลายความเศร้าไปมาก และคลิปดังกล่าวได้ถูกแชร์ไปจนเป็นไวรัลด้วย และก่อนหน้านี้สองหนุ่มนนกุลชานนท์กับสงกรานต์ เตชะณรงค์ ซึ่งในงานสวดคืนสุดท้ายนี้ก็ได้เห็นภาพที่น้องปีใหม่ที่กำลังเล่นอยู่กับคุณพ่อ และมีหนุ่มนนกุลยืนอยู่ข้างๆ พระเอกหนุ่มก็เลยอาสาเป็นคนถ่ายรูปโมเมนต์น่ารักของพ่อลูกเอาไว้ให้ จากนั้นทั้งนนกุลและสงกรานต์ก็ได้มีการพูดคุยกัน เรียกได้ว่าช็อตนี้เป็นอีกช็อตที่น่ารักที่เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะเห็น